สวัสดีครับผมก็ กลับมาพบอีกแล้วนะครับมื้อนี้ วันนี้วันที่สี่นะครับสี่เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุปกรณ์พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่เป็ดกัน วันนี้ผมก็พยายามอัพคลิปอีกหนึ่งวันนะครับอัพไปเรื่อยๆนะครับดูว่า เป็ดอี้เหลียงจะไข่ลดไข่น้อยหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเก็บไข่นี้นะครับ เช้านี้ นี่ ไข่ฟองแรก สวยงามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือยังเขายัง ผัดขนไม่หมดนะครับนี่กำลังจะใกล้หมดแล้ว ถ้ายังไม่หมดหน้าฝนก็ไม่หมด เพิ่ง ได้มาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังกลับมาไข่ เพราะว่าเขาผัดขนเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไร ขยับ ตัวนะครับขยับอายุโตขึ้นนะครับ เป็นรุ่นเพิ่มขึ้น เขาก็ถ่ายขนนะครับถ้าเป็นคนก็เป็นวัยรุ่น เสียงแหบอย่างเงี้ยก็จะเข้าสู่วัยรุ่นเป็ดก็เหมือนกันนะครับเป็ดเนี่ยจะผัดขนสี่เดือนทีนึง เก้าเดือนทีนึง นี่ตอนนี้ก็จะผัดขนรุ่นรุ่นสองแล้ว ถ้าผัดขนก็ เตรียมตัวไม่ได้ไข่ ไม่โดนนะครับก็จะได้ไข่ ใช้เวลาเป็นเดือนครับเดือนกว่าๆ ตอนนี้ส่งไข่เชื้อ แฟดก็มีปัญหาอีกนะครับเมื่อวานไปส่งสามกล่อง ส่งไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวต้องงด เก็บปลายทางแล้วล่ะ ได้เยอะอยู่ครับเช้าวันนี้ รู้สึกได้ นี่มีเปล่าเนี่ย ล้อกลับไม่มี ตัวนั้นกลับมาไข่ ที่ปล่อยออกไป มันกำลังเด็กไข่ได้มั้ย แล้วไม่ได้ไข่ได้ต้องกลับมาไข่ นี่แหละสวยๆอย่างนี้เลย แหมนี่เสียดายนะเห็นไหม อันนี้ น่าจะโดนเล็บ เล็บของเขานะครับแตกนี้ เอาไปทอดกิน เข้าตู้ฝักไม่ได้ เห็นไหมครับขนยังหลุดเต็มกันไปหมดเลย ในฟาร์ม รอเวลา ผมว่าในอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ย เต็มแน่นอน ผมว่า เผื่อเต็มตะกร้านึงเลย เต็มก็เต็ม ขอเก็บไข่ก่อนครับขอเก็บไข่ก่อนครับตรงนี้มีโอ้วะ ผมจะได้อยู่สองแผงนะครับดูปริมาณแล้ว น่าจะสี่โลกว่า ยังไง ก็ นี่ครับ เช้านี้ ได้เยอะเหมือนเดิมไม่มีรถ เป็นยังไง ขาวขาวสวย อย่างนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ ผมก็จะพามาเก็บไข่อย่างเงี้ยทุกเช้านะครับมาดูกันเลย เป็นคลิปเรียวๆทุกวันนะครับแต่ถ้าผมอยู่บ้านผมก็จะมาถ่ายให้ดูอย่างเงี้ยนะครับแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับผม